เนื่องจากเปิดเทอมแล้วนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวิชาประสบการณ์วิชาชีพกันนะครับ สำหรับคนที่ลงประสบการณ์วิชาชีพในเทอม หนึ่งทับหกเจ็ด สามารถตรวจสอบรายชื่อได้แล้วนะ กรอกรหัสนักศึกษาแล้วก็ไปตรวจสอบข้อมูลนะครับผม เราก็อย่าลืมนะครับ มันจะมีคู่มือในการเข้าอบรมอยู่นะครับ ให้คลิกไปดูนิดนึงนะครับ เขาก็จะมีคู่มือต่างๆนะครับ ทั้งเรื่องของการจะกดยอมรับต่างๆเนาะว่าจากที่คลิกเข้าไปดูรายละเอียดแล้ว ก็ให้ไปใส่กรอกข้อมูลเพื่อการติดต่อไว้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปก็ไปกดตอบรับได้ในระบบนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีเรื่องของการเตรียมตัวไปเข้าอบรมด้วย การเดินทางว่าจะสามารถเดินทางด้วยรถเมล์สายไหนบ้างนะครับ แล้วก็ ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่เห็นอยู่ตลอดนะว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็แน่นอนใครมีคำถามอะไรก็ถามแบบนี้นะครับ เบอร์นี้เลยนะฮะ แผนที่เดินทางต่างๆนะครับ ขั้นตอนนะครับ การเข้าอบรมก็จดหมายแจ้งนะครับ เพราะว่าก่อนที่เข้าอบรมเขาจะมีจดหมายส่งมาให้เรานะครับผม แต่หากใครไปตอบรับในระบบแล้วอาจจะไม่มีหรือก็น่าจะมีแหละเนาะ บัตรประจำตัวนักศึกษา บัตรประชาชน หรือบัตรข้าราชการนะครับ ใครที่ไม่ได้จองห้องก่อนไปสุ่มเอากับเพื่อนร่วมห้องเอานะครับ ว่าจะได้ห้องสองคนสี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะของห้องนะครับ ก็มาดูได้กับเว็บไซต์ของ ศูนย์สัมมนานะครับ อาคารสัมมนาหนึ่ง อันนี้เคยนอนอยู่นะ อาคารสัมมนาหนึ่งเป็นห้องค่อนข้างเก่า แล้วก็ค่อนข้างแคบ แล้วก็มีทีวีด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะอาคารนี้มีห้องแบบเตียงคู่ก็คือห้องนอนสองคน ห้าสิบสี่ห้องแล้วแบบห้องชุดหนึ่งห้องนะครับ ห้องชุดก็ดูหรูหราอลังการอยู่นะ แต่ว่า ห้องคู่ค่อนข้างเก่านะครับสำหรับอาคารสัมมนาหนึ่งนะ สัมมนาสอง อันนี้จะเป็นเตียงคู่แล้วก็ห้องกว้างกว่าสัมมนาหนึ่ง ห้องนี้ผมไม่เคยนอน แต่ว่าอาคาร พิทยพัฒน์นะครับ อันนี้เคยนอนอยู่เป็นห้องเตียงสี่คนนะครับ ก็ ห้องกว้างนะครับ แล้วก็นอนสบาย อาคารเฉลิมพระเกียรติ เอ้ย นี่ไง นี่ อันนี้ที่เคยนอนนะครับ อันนี้จะดู กว้างกว่าหน่อยนะครับ สำหรับคนที่จะมาเข้าพักแล้วอยาก จะเหมาห้องเพราะว่านอนกับคนอื่นไม่ได้ด้วยเหตุผลต่างๆนานานะครับ ก็แอดไลน์นี่เลยนะครับ หรือว่าโทรเข้าสอบถาม เบอร์นี้นะครับ ในการแจ้งจองห้องพักนะครับ รู้สึกว่าต้องจองก่อนช่วงกี่โมงถึงกี่โมงอะไรเงี้ย ลองโทรเข้าไปถามดูก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ เพราะว่า ในเทอมนี้ศูนย์สัมมนาเขาไม่ได้ทำไฟล์อะไรไว้ให้เหมือนเทอมก่อนๆหน้านั้นนะครับ ดังนั้นแอดไลน์หรือว่าโทรสอบถามในวันและเวลาราชการนะ อย่าลืมวันและเวลาราชการเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย บางทีเขาอาจจะไม่ได้ทำงานนะครับ ก็เป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงนะครับ ส่วนราคาก็ไปถามเขาเองแล้วกันเนาะ เพราะว่าอ่ะอย่างเนี้ย ถ้าเป็นราคาแบบเรานอนกับคนอื่นได้ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ สองพันหกร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย เป็นราคาแบบห้าวันสี่คืนเป็นห้องพักรวมค่าอาหารแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็มี บริการอื่นๆนะครับ พวกซักรีดอะไรเงี้ย เนี่ยมีปนอหากใคร จะเข้าพักล่วงหน้าเขาก็มีบอกเหมือนกัน ก็ไปจองในห้องศูนย์สัมมนานั่นแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นอกจากนั้นแล้วก็ไปเตรียมตัวจอยๆกันนะครับ กับเพื่อนๆที่หน้างานนะ งาน ส่วนใหญ่แล้วมันก็แล้วแต่วิชาเนาะว่าเราเข้าไป ฝึกประสบการณ์ของวิชาอะไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็สนุกแล้วก็ได้เจอเพื่อนหลากหลายแนวหลากหลายพื้นที่นะครับผม ก็ลองดูก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็มาฝากกันแค่นี้แหละกับวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
สำหรับคนที่เข้ามาฟังเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ส่วนใครต้องการสนับสนุนช่อง เพียงแค่คุณเข้ากดลิงก์ Lazada Shopee ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ไปช้อปปิ้ง Lazada Shopee ได้เลย ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมในรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการรวบรวมข้อมูลมาพูดคุยกันในคราวต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันกับแชร์ข่าวมสธครับ แชร์ข่าวทุกเรื่อง แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับมสธแล้วก็การเรียนมสธ เพื่อให้เรามีความรู้อย่างมี เอ่อคุณภาพนะครับผม ไปก่อนละกันวันนี้ครับ สวัสดีครับ